เดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง
อร่อย
นี่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
สวัสดีครับทุกคนกับผมโค้ชนายและว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับเราอยู่กับแก๊งเด็กกินอีกแล้วมีแบงค์แจนบอล
สตาร์
สวัสดีครับหลวงพ่อ
สตาร์ครับ
หลวงพ่อตอนนี้หลวงพ่อได้สึกมาแล้วเนื่องจากว่าอยู่วัดไม่ได้มันร้อน
ทำไมถึงโกนหัว
ร้อน
ร้อนคือง่ายๆวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นบนโต๊ะแล้วมาม่าเป็นเกาหลี
มันไม่ใช่เกาหลี อันนี้มาเลเซีย
ไม่รู้ของอะไร เขาบอกว่าโคตรเผ็ดผมอยากรู้ว่าทุกคนเคยกินไหมอันนี้เคยกินไหม
เคยลอง
เคยลองเผ็ดไหม
สีดำกินแล้วโคตรเผ็ดเลย
อันนี้ไม่เคยกิน
อันนั้นไม่เคยกินอ่ะ
อันนี้เคยกินไหม
ไม่เคยเลยอันนี้ก็ไม่เคย
อันนี้เป็น1 ล้านแต่ ไอ้ที่ขาวเนี่ยไอ้
โคโรนาลิปเปอร์สัตว์2 ล้าน 2
2 ล้าน 2คนดู2 ล้าน 2
เผ็ดกว่าเดิม1,200,000
โคตรเผ็ดแต่ผมไม่เชื่อแก๊งจริงๆเราไม่เชื่ออะไรง่ายๆทุกคนจะกินอย่างเงี้ยคนละ2 กล่องแต่ก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดแชร์กับช่องนายได้ป่ะคำแรกก่อนนะอยากรู้ว่าความเผ็ดมันแค่ไหนอันนี้ไม่บอกก่อนอันนี้ไม่ได้แข่งกินแค่อยากรู้ว่าใครจะกินหมดบ้างแต่ต้องหมดนะไม่หมดโดนลงโทษ ไม่หมดลูกตุ๊ด
ตอนนี้เลย
ไม่หมดลูกตุ๊ดมึงไม่โดนอันนี้
ไม่หมดโกนหัวปะล่ะ ไม่หมดโกนหัว
ไม่ได้เดี๋ยวเล่นแต่บอกก่อนมีตัวช่วยนะคำแรกก่อนนะผมกินเลย
รีบเกินอย่าเคี้ยวเยอะ
ลงไป
คือเมื่อก่อนเรากินมาม่าเผ็ดอ่ะมันจะไม่ค่อยมาป่ะ
มีตัวช่วย
มาเลยอ่ะ
โอ้ยบอลน้ำลายแตก มีตัวช่วยทุกคนจะได้ไก่คนอื่นกิน อู้เผ็ด
โอ้
คุณนึกว่าเล่นมาเร็ว
อุ้ยเคี้ยวน้อยไม่ได้ไม่แสบคอ
ไก่ อร่อย โอ้ อันนี้ดีแล้ว โอ้ แย่งไหมไง โอ้
เผ็ดมาก
ไม่เป็นจริง
การกินเผ็ดอ่ะคือต้องรีบกินถ้ากินช้ามันจะเผ็ดเรื่อย
ๆเปลี่ยนคอนเทนต์ดีกว่าไม่ต้องละไม่ต้องแดกกันทุกคนละแดกมันทั้งออฟฟิศ ไม่หมายไม่หมดลูกตุ๊ด
ตอนนี้เลย
ยี่สั่นเลย อย่าหาเล่นนะทุกคนเผ็ดจริง นี่ขนลุกเลยอ่ะ มึงไปเรียกทุกคนลงมาหน่อยไปเรียกทุกคนลงมาหน่อยลูก
มา
ไปเอากันเลย เดี๋ยวเขาไม่กล้ากิน
เอาให้หมด
แต่มันตู้คนอ่ะ ไม่ต้องมีหลุมคนเลยนะ ไปผม โว้ รายการนี้ มองอันนี้เผ็ดจริง
โอ้ย
เผ็ดจริงทุกคน
เผ็ด
เป็นไง มันเผ็ดแบบว่ามันกินได้แต่ฝืนไม่ได้ ตัวช่วย มันแปลกว่ะ โอ้ น้ำ
ทำอะไร
กินมาม่า
แล้วทำไมต้องกินอ่ะ
เขาบอกมาม่านี้อร่อยมากขายดีมากที่สุดเลยใช่ไหมคนละคำ
เคยเห็นอันนี้ใช่ไหมมันแบบเผ็ดอันนี้แบบเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
ไม่จริง
คุณเป็นคนกินเผ็ดไปได้อยู่แล้วไง
อากาศมันร้อน
หิวมันจะเปิดแอร์ไง
เอามาเอาชวนเชียร์ เอาเลยเอาเลย เป็นไงครับรีวิวความเผ็ดหน่อย
เป็นไงครับคุณผู้ชม
โอ้ยครับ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 โอ้ ครับ ดูร้อนอ่ะดูร้อนว่ะเฮ้ยดูร้อน จูนความเผ็ดเป็นไงบ้าง
เต็ม10
เผ็ดกว่านี้ไหม
เผ็ด
อันนี้เผ็ด1 ล้านอันนี้เผ็ด2 ล้าน
เอาไหนบอกว่าเผ็ดน้อยกว่าไง
โอเคจูน
ก็ไม่กินดิ
ขอบครับไอ้เป็นไงเผ็ดไหม เฉยๆอ่ะ
น้ำตาแตก
โอ้โหโคตรเผ็ดอ่ะโอ้โห
โอเคครับไอ้เผ็ดไหมกี่เปอร์เซ็นต์น้ำตาไหลเลยอ่ะน้ำตาไหลเลย
ไหนมันจะสักแค่ไหน
กินเลยเหรอ
เออกินได้เลย
มีแต่พวกใจตุ๊ดนั่นแหละที่มันกินแล้วมันร้องอ่ะ
ขอป้อน
นิดเดียว
ป้อน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ใจตัวอะไรป้อน
ขอนิดเดียวไม่นิดเดียวนิดเดียวจริง
ให้หมดให้หมดให้หมดเออหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ตันมองกล้องดิ
โอ้โหเฉยเฉย
เฉยเฉยเฉยพี่มันเฉย
เฮ้ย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 
มันเฉยเฉย
ไม่ครับตายทุกปี
เฉยเฉยดูเฉยเฉยดู เฉยเฉย มาเฉยเฉยดูเฉยเฉยดูไอ้นี่มันตัวเด็ดมาเปิดมาด้วย
ไม่เฉยละ
เอาลงอีกคำอีกคำลงอีกคำ
พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้ว
ตอนแรกมันไม่มา ตอนนี้ร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะมันไหลออกเองแบบอย่างนี้เลย
แสดง เอาคนละคำคำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่นะ
การละครทั้งนั้น
ไม่ผิดลองโชว์คำใหญ่กูดิ
ไอ้พวก acting ไอ้พวกยูทูบเบอร์ acting
ถ้ามึงมี
เอาเร็วๆคำใหญ่
โอ้ยเผ็ด
เร็วยังเร็วๆมึงหัวไม่มี
ไม่ต้องรักน้องขนาดนั้น
เอาเร็วคำใหญ่เร็วมึงไม่รู้ความเผ็ดเลยเร็วเร็วเพื่อนรออยู่
เผ็ดไหม
เป็นไง
ไม่เผ็ดเนี่ย
เป็นไงเจ๊
ปากเก่งไง
เจ๊เป็นไง
เอาเรื่องอยู่
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เดี๋ยวนั่งจะแป๊บเหือ
มึงก็ให้บอกว่าเผ็ดไหม
มีอีกไหม
เฮ้ยมีไหมลูกมี
มีไหมมีน้ำอีกไหมเนี่ย
ไม่ได้อีกคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
ไม่มีหากินเอง
ไปออกไป
ดูและอย่านำไปใช้
เออ
อันนี้มึงไม่ได้เผ็ดแล้วแหละ
มึงหิว มึงหิวแล้ว
ไม่เผ็ดว่ะเฮ้ยมันได้ว่ะอีกคำอีกคำอีกคำแล้วอีกคำแล้วไปคำแล้ว
เพื่อพี่ไหน
เออเฮ้ยมึงเอาน้ำหนีดิอย่ามีกดน้ำเฮ้ยแต่มันเผ็ดจริงนะทุกคนยอมรับยอมรับเผ็ดจริงใครอยากลองก็ต่อแถวแล้วไอ้มึงวะ
โอ้
เพิ่มไปเพิ่มเลย
จริงๆผมจะมาแข่งกินทุกคนกินไม่ได้
อะไร
อะไร อีกคำขออีกคำขออีกคำเพื่อพี่
มันเผ็ดเท่าเดิมมึงกินกี่คำเผ็ดเท่าเดิม
เพิ่มหรอก เอากินกินอย่าว่าไก่ตอนหนึ่ง
อุ้ยเผ็ดไป
เอาเอาไปไหน ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนพวกผมว่าผมคิดว่ามันเผ็ดอ่ะ
น้อยๆหรอ
มึงกินเผ็ดได้
กินเยอะๆเลย
กินเยอะได้ต่อยาวยาวเฮ้ยกินเรื่อยๆไม่เผ็ด
ใต้
อย่าเรื่อง
อย่าทิ้งช่วงอย่าทิ้งช่วงอย่าทิ้งช่วงต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปเลย
ไป หวานเจี๊ยบบอกหวานเจี๊ยบ
มาแบบโหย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 
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วเกิน
มุกชอบอ่ะ
ก็ได้เริ่มมา
ไม่ได้นะไม่เผ็ดนะเฮ้ยถือว่าเฮ้ยมันพริกหมดแล้วป่ะวะ
เผ็ดดูเหงื่อคนไหน
มายัง
มาแล้วเร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยนิ่งนิ่ง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
จะเผ็ดกับพริกใต้ได้ยังไงวะ
ดูพริกใต้แล้วเว้ย
มันคนละแบบว่ะคนละแบบ
ถือว่าเผ็ดความเผ็ดของยินเท่าไหร่
อยู่ใต้ไงมันใต้เผ็ดกว่ารู้สึกว่าอันนี้8
8เองเหรอ
มึงจะบอกใต้เผ็ดกว่าเลย
ใช่ใต้เผ็ดกว่า
แต่รอบหน้าเดี๋ยวก็ของตั้ง
โอเคทุกคนไปมาดิ ไอ้เกมมาดิด้วย มาดิไอ้สองคนนี้มา
กินด้วยกันกินด้วยกัน
กินด้วยกันเลยเนี่ย
กินด้วยกันเลยมาเรากินด้วยกันเรากินด้วยกัน
ไม่ได้เลยนะ
วาง
โอ้ย
ถือไม้มาถือไม้
คนละคำคนละคำคนละคำ
พี่แดงผมไม่กินเผ็ดพี่ระวัง
อย่าให้หก
หมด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 ไอ้เก
เข้าไปเข้าไป
เอาลูก
เอาเข้าไปเอาเข้าไป อะไรเผ็ดกว่ากันระหว่างมาม่ากับไอ้ One Chip Challenge
ไอ้มาม่า เผ็ดจริงผมไม่รู้นะเขาไม่ได้จ้างไม่ได้นะผม
ตอนแรกพี่ทำอะไรนะนั่งกิน4 คน กินให้หมด
ไม่หมด
2 คำนั่นนะรู้
ไม่ได้เนี่ยเห็นไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเอาไงนิดหน่อย
ตายเดี๋ยวตาย
ไม่ตายหรอก
มีฝึกงาน
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไหม โอเคได้ไหม ไปไหม
สบายครับ
สบายผมพูดเอง
ไม่มีกับแก้มเหรอ
ไม่มีอย่าให้ไก่มันตอนหนึ่งอย่าให้ไก่ตอนหนึ่งทุกคนกินคำนี้เอ้ยอย่าเพิ่งกินนะดิ กินคำนี้เสร็จแล้วอย่าให้ไก่ตอนหนึ่ง นี่ไหมช่องผมนะต้องแข็งแรงอยู่ช่องผมต้องแข็งแรงเอาไก่มาตอนหนึ่งไก่มาตอนใหญ่สุดแล้ว รู้ไก่เลย
มันเปื้อนมือ
ตอนนี้ครับทีมช่องไม่ลงมาเลย
ไม่ลงมาเลยทั้งคนเลยพี่ไปเลย
พี่ครับมีมาม่ามาใหม่มันเป็นมาม่าดังในเซเว่น
อร่อยมาก
มันเป็นมาม่าที่ผลิตมาใหม่เคยกินมาม่าเผ็ดอันสีดำๆไหมแต่อันนี้เขาทำมาให้กินง่ายกว่านั้น
รสชาติคล้ายๆกัน
แต่ผมไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นไงอยากให้รีวิวคำหนึ่ง
ไม่ต้องใหญ่มาก
อันนี้ไม่แกล้งไม่อะไรนะนี่คือจากของมันเลยนะ
เป็นไงรสชาติเห็นไหมไม่ค่อยเผ็ด
เป็นไงพี่
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เผ็ดไหม
ไม่ พี่ว่าอร่อยดีกำลังดี
โอเคพี่เพียวคุยโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวครับขออนุญาตหน่อยชิมมาม่าหน่อยเพราะว่าตอนนี้กูให้ทุกคนชิมรีวิวความเผ็ดเพราะว่าไม่เป็นไรคุยได้เดี๋ยวกูป้อนเดี๋ยวน้อยมากที่กูจะป้อนนะมึงเห็นมาม่าที่ทำในคลิปไอ้เพียวไหมที่ต้มมาม่าอันนี้คือเขาทำมาให้กินง่ายกว่าอันดำ
อันนี้เผ็ดน้อยกว่า
ต้องมาคนเดียวยังพอว่าแต่มาไก่บอล
มาก็ไม่ถ่ายคลิปไอ้บอลกินเราไอ้บอลกินหมดสองอัน
อ่ะถามพี่เอ็มกินเมื่อกี้พี่เอ็มอร่อยอร่อย
<laughs>
หากระดาษทิชชู่เช็ดด้วยแสบเนี่ย
เป็นไงหวาน
อร่อยไม่เผ็ดไม่ค่อยเผ็ด
ง่ายกว่าดำ
ยังไม่ทันลงท้องเลยน้ำตา
อันนี้กับดำไหนเผ็ดกว่ากันอันนี้ดิอันดำเผ็ด1.1 ล้านอันนี้เผ็ด2.2 ล้าน แล้วผมเห็นอันนี้มันกำลังเป็นกระแสในนั้นเลย
อันเนี้ยไม่ต้องรอกินปุ๊บแม่งมาเลย
มันมีขายในเซเว่น
ยังไม่ทันลงท้องเลย
วันนี้เราจะมาต้อนรับเด็กใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับทำงานในช่องของน้องเอบายใช่ไหมครับ ปกติกินเผ็ดไหมครับ
กินค่ะ
กินเผ็ดนะเผ็ดนี่คือพริก2 เม็ดนี่คือสบายคือนี่มันเป็นมาม่าที่ออกมาในเซเว่นใหม่ตอนนี้หากินยากมากก็หนูไม่ได้กินช่องพี่ชีวิตไม่ได้กินเลยนะ
คนนายดูสุภาพแปลกๆวะดูเหมือนไม่ได้เป็นตัวเอง
อันนี้คุยผู้หญิงนะหนูก็คุยกับไอ้โลไอ้โลไอ้เหี้ยนี่คือนี่เราต้องมีแบบมีสับ อะไรนะมันไม่เคยพูดนะมึงเจอกูแน่
ความคิดมันดังไปหน่อย
ไม่ได้เอ้ามึงคิดจะด่ากูตลอดเหรอ
ไม่ได้คิดจะด่าพี่เลยพอแล้วโอ้ย
อันนี้เดียว
อันนี้เดี๋ยวไอ้หนูบุญนะบุญนะเมียกูยังไม่ป้อนเลยนะ
นิดเดียวบอกนิดเดียว
นี่ไม่กิน
แล้วลงหัวใจนะ
เออกินได้กินได้กินได้เป็นไงบ้างอร่อยไหมครับ ดีนะ อร่อยไม่เผ็ดเฮ้ยไม่เผ็ดไอ้รู้ไม่เผ็ด
เผ็ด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 
มันหายแล้ว
ไม่เอาผมคำนึงหอมแก้มทีได้ไหมล่ะ
อะไร
อ้าปาก
พี่นาย
กูจะหอม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยจับอ้าปาก
เดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง กินอยู่
เปื้อนนะเปื้อนนะเปื้อนนะ
มึงเบื่อวันนี้กูเคี้ยวเนี่ยเฮีย
เร็วเอาเร็วดิ ไม่มึงกินน้อยไอ้โล
หนูอย่างเยอะกูโคตรเผ็ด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  โอ้ยเผ็ด
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
พอทุกคนเผ็ดไหมนิดหนึ่งเร็วเร็วเร็วโอเคประมาณนี้เกิดใครที่กินเผ็ดหรืออยากลองนะก็สามารถซื้อได้ตามเซเว่นธรรมดาเลยไม่ต้องสั่งซื้อไม่ต้องอะไรสามารถขับไปเซเว่นปุ๊บซื้อเลยแต่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เพราะว่าคนทำกินกันเยอะมากเลยเผ็ดไหมเผ็ดไหมบอลเผ็ดเด็กน้อยถ้าเกิดใครที่กินเผ็ดได้ก็ลองดูแต่กินควันมีพ่อแม่อยู่ด้วย
มันเผ็ดเร็วนะพี่แต่มันหายเร็วเหมือนกัน
ใช่ไม่ชาเผ็ดแป๊บเดียว
ใช่จริงอันนี้ confirm
มึงเหม็น โอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องชนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย